สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ แม่แท้ๆเป็นนางเอกดัง นท ณวัสน์ เก็บตัวไม่บอกใคร เป็นพระเอกรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับกระแสความนิยมจากแฟนๆอย่างล้นหลาม และได้รับคำชมเรื่องฝีมือการแสดงอย่างมาก สำหรับพระเอกหนุ่มนท ณวัสน์ พระเอกหน้าฝรั่งที่เป็นที่หมายปองของสาวๆ เพราะด้วยหน้าตาอันหล่อคมและเสน่ห์ทำให้หนุ่มนทนั้นเป็นที่รู้จักและที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มคนนี้นั้นมีความลับที่ไม่เคยป่าวประกาศให้ใครรู้ ฮอตแรงเวอร์นาทีนี้ไม่มีใครเกินพระเอกนท ณวัสน์วัย ยี่สิบสอง ปีหรือนายพีชจอมเหวี่ยง แห่งตราบาปสีชมพูละครเย็นเรตติ้งแรงของช่องสาม ที่ทำเรตติ้งสูงกว่าละครข้ามตอนนี้เสียอีก เรียกว่าออร่าความหล่อใสสไตล์ออปป้าจับมากๆนาทีนี้ เพิ่มดีกรีความฮอตแรงขึ้นเรื่อยๆ ลองมาทำความรู้จักกับหนุ่มภณ หรือนวัฒน์ภูพันธ์ทัชศรีภณเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นบุตรชายคนเล็กของพลตำรวจตรีทันธงศักดิ์ ผู้พันทัชศรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล กับชนุชพรวิสิตโสพล อดีตนางเอกในภาพยนตร์ดังเรื่องเพื่อนแพงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเรื่องพลอยทะเล ภณเป็นบุตรคนที่สามของครอบครัวโดยมีพี่สาวหนึ่งคนและพี่ชายหนึ่งคนค่ะ โดยหนุ่มภณนั้นมีหน้าตาคมคาย ออกแนวลูกครึ่ง เพราะคุณทวดเป็นชาวเยอรมัน โดยภณสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ฝ่ายประถม ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ภาควิชาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสม เกียรตินิยมอันดับสองด้วยล่ะค่ะ เข้าวงการบันเทิงจากผู้จัดการชักชวน ด้วยความมีบุคลิกที่โดดเด่น พ่วงดีกรีเดือนคณะวิศวกรรมศาสตร์ เดือนสถาบัน อีกทั้งยังเป็นผู้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎ และยังเคยได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพชาย จากการประกวดหนุ่มสาวดาวเมขลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้รับรางวัลชนะเลิศหนุ่มว้าว ในการประกวดมินิเล่ซาววิงหนุ่มว้าวปีสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผลงานการแสดงเรื่องแรกคือ สายลับจับแอปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกด้วย ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ